สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Play Together นะครับ วันนี้ topic ที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของการตกปลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเลย เราจะพูดกันถึงพื้นฐานของการตกปลารวมไปถึงทิปเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับสำหรับการตกปลาในเกมเกมนี้ ขอเริ่มจาก เราจะซื้อเบ็ดตกปลาได้ที่ไหนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เราสามารถกดโทรศัพท์มาแล้วกดแผนที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมี minimap ให้เราดูอย่างนี้ ร้านเบ็ดตกปลาจะอยู่ข้างๆกับร้านพิซซ่านะครับ อยู่ตรงทางลงท่าเรือ แล้วก็การเข้ามาซื้อเบ็ดตกปลาก็คุยกับนักตกปลานะครับ หรือคันเบ็ด เบ็ดที่ผมจะแนะนำมีแค่สองอย่างเท่านั้นในเกมเกมนี้ เบ็ดแรกก็คือคันเบ็ดกิ่งไม้ และเบ็ดที่สองก็คือเบ็ดสำหรับมือสมัครเล่นนะครับ ขอเริ่มพูดถึงคันเบ็ดกิ่งไม้ก่อน คันเบ็ดกิ่งไม้เป็นเบ็ดที่เราจะใช้กันไปยาวๆในการหาเงินนะครับ เพราะว่าเป็นเบ็ดที่ซื้อมาก็ถูก ค่าซ่อมก็ถูก อ่ะ พูดถึงกลไกกันก่อนละกัน เบ็ดตกปลาในเกมนี้นะครับ จะมีกลไกที่ตกไปเรื่อยๆแล้วเบ็ดของเราจะพัง แล้วเราจะต้องเสียเงินในการซ่อมเบ็ดเพื่อให้กลับมาตกปลาต่อได้นะครับ โดยเบ็ดแต่ละเบ็ดก็จะมีค่าซ่อมที่แตกต่างกันไป ก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากซ้ายไปจากซ้ายสุดไปขวาสุดก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ คันเบ็ดกิ่งไม้ค่าซ่อมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบดาวนะครับ เงินเกมนี้เรียกว่าเป็นหน่วยดาวนะ และคันเบ็ดมือสมัครเล่นที่ผมแนะนำอันสุดท้ายเลย ค่าซ่อมจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ดาว ซึ่งแพงสุดแล้ว สำหรับการฟาร์มเงินด้วยการตกปลานะครับ ในกรณีของเบ็ดกิ่งไม้ เราจะตกปลาทุกตัวที่โผล่ขึ้นมาเลย เราก็จะเอาปลาทั้งหมดมาขายเมื่อตกเสร็จแล้ว ส่วนมากจะได้ค่าซ่อมคืนอย่างแน่นอนพร้อมกำไรแล้วแต่รอบว่าดวงรอบนั้นจะดีหรือไม่ดีนะครับ มันไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่เบ็ดนี้มันค่อนข้างปลอดภัยที่จะใช้ฟาร์มนะครับ ส่วนคันเบ็ดมือสมัครเล่นเราจะตกแต่ปลาตัวใหญ่กับตัวใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสตกได้มากขึ้นนะครับ จากออฟพิเศษของปลา เอ้ยไม่ใช่ของปลาของเบ็ด แล้วก็การตกปลาตัวเล็กมันไม่คุ้มนะครับสำหรับเบ็ดคันนี้ เพราะว่าค่าซ่อมมันแพง เราเน้นไปที่จับปลาใหญ่ดีกว่า และเมื่อเราซื้อเบ็ดตกปลามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราจะทำการตกปลาให้เราเปิดกระเป๋าขึ้นมา กดไปที่รูปร่มอันนี้นะครับ และกดที่คันเบ็ดหนึ่งครั้ง เราจะถือเบ็ดขึ้นมา เมื่อเราพร้อมที่จะตกปลาแล้ว เราก็กดโยนเบ็ดออกไปเลย เทคนิคเกมนี้ก็คือเราจะโยนเบ็ดไปแล้วจะรอปลาให้ปลาปรากฏตัวขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อปลาปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว มันจะทำเครื่องหมายตกใจขึ้นมาหนึ่งที แล้วมันก็จะวิ่งเข้ามาตอดเหยื่อของเรานะครับ มันจะมีจังหวะตอด เราต้องรอจังหวะที่มันกัดจริงๆอย่างนี้ แล้วเราก็กดจับขึ้นมาได้แล้วปลาตัวแรกของเราในคลิปคลิปนี้ แล้วผมจะขอพูดถึงเรื่องของการกดจับปลาสักนิดหน่อยนะครับ คงมีหลายคนสงสัยว่าการจับปลาเนี่ย เมื่อปลาติดแล้ว เราต้องกดกี่ครั้ง กดครั้งเดียว กดกดค้างไว้ หรือว่ากดรัวๆๆๆไปเลย เท่าที่ผมไปศึกษามานะครับ เขาบอกว่ากดครั้งเดียวนะก็พอแล้ว แต่ด้วยความ เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับสำหรับคนที่เล่นโปเกมอนมาน่าจะรู้ดีว่าการกดจับเนี่ยเราชอบกดรัวๆๆๆๆกัน ซึ่งมันดีต่อใจเฉยแล้วมันไม่ได้ส่งผลอะไรใช่ไหมแต่เราก็ เลือกเอาแหละว่าชอบกดวิธีไหน จะกดทีเดียวจะกดค้างหรือว่าจะกดรัวก็ได้เหมือนกันครับ แต่การตกปลาเกมนี้นะครับมันคิดเป็น rate เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าทำแล้วดีต่อใจก็ทำไปเลยครับ ไม่มีใครว่าคุณอยู่แล้ว ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการเลือกจับปลาขนาดใหญ่กันนะครับ ว่าเราจะสามารถจำแนกปลาได้ยังไง เกมเกมนี้เราสามารถดูเงาปลาได้นะครับ ว่าปลาตัวนั้นเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือว่าขนาดใหญ่มาก โดยวิธีการดูง่ายๆนะครับ เราจะทำการซูมออกให้สุดก่อน ก็มองจากมุมบนลงมานะครับ จะทำให้เราสามารถแยกขนาดปลาได้ง่ายที่สุด เราก็ทำการโยนไปเลย นี่คือขนาดเล็กนะครับ ขนาดแรก สำหรับเบ็ดคนที่ใช้เบ็ดสีฟ้าเราก็ทำการดึงเบ็ดทิ้งได้เลย เพราะเราจะจับแต่ปลาใหญ่เท่านั้น อันนี้คือปลาไซส์ขนาดใหญ่นะครับ แต่ยังมีขนาดใหญ่กว่านี้อีก ซึ่งตัวจะมองเห็นต่างกันได้ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ ซึ่งปลาขนาดใหญ่นี้สำหรับคนที่ใช้เบ็ดสีฟ้าเราก็จะตกทุกตัวนะครับ เพราะว่าปลามีราคาค่อนข้างคุ้มค่าที่จะ ตกขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวจะรอดูกันนะครับ ว่าตัวนี้จะได้เป็นตัวอะไรกัน นั่นนะเปลี่ยนมุมกล้องมาดูใกล้ๆว่าตัวมันใหญ่ขึ้น ฮึบมาแล้ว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  อ่าได้เป็นราชาปลาตาเดียวนะครับเห็นไหมว่าตัวละตั้งสองร้อยห้าบาท ตกห้าตัวก็ได้ราคาเอ้ยได้เงินซ่อมเบ็ดละ อ่ะอันนี้คือปลาขนาดไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับ จะเห็นว่าตัวน้องอวบอิ่มมากมาก ใหญ่กว่าตัวเดิมมากๆเลยครับ ตัวนี้มาดูกันว่าจะตกติดไหม เพราะว่ามันขาดง่ายมากนะครับสำหรับปลาตัวนี้ รอมานานมากกว่าจะมาไม่อยากจะพูด ติดเถอะลูกติดเถอะลูก สำหรับคนที่ยังแยกไม่ค่อยชัดนะครับแต่ผมจะเทียบกันให้ดูชัดๆไปเลยว่ามันขนาดต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้ตัวแรกเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวที่สองเป็นตัวขนาดใหญ่ และตัวสุดท้ายเป็นตัวขนาดใหญ่มากนะครับ ถ้าสังเกตจากวิธีที่ผมบอกนะครับ ก็คือให้มองมุมสูงจะเห็นขนาดที่ต่างกันได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆนะครับ หากมีใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ